ดูสิเขา
ครับ
เขาเขาเขาพออยู่กับพี่เขาจะตาแบบน้อง
อาซา ครับก็จะเนี่ยเขาจะอ้อนนะถึงบอกเนี่ยเนี่ยดูเขาจะอ้อนเขาจะอย่างเงี้ย
น้องเขาจะตา ใช่ไหม อืม
มีความผูกพันเขารักเจ้าของเนี่ยครับ
ครับ มานี่มานี่อ่านี่
กับกับได้เลยตัวนี้ก็เพิ่งได้ Reserve Puppy Show มาน้อง
เฮ้ย
นี่นี่นี่ แมว
เฮ้ยเขาเชื่องมากนะเขาไม่แง่งใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่แง่งแต่เขาจ้องผมนะ
ของผมมีก็มาอยู่สามสี่ตัว
อืมพันอะไร
ก็มาจากเอเชียนะครับ Caucasian กับ
พันอะไรฮะ
Central Asia
Caucasian มีคอห่านไหมคอ
Caucasian ครับผม ไม่มี
ไม่มีมีแต่ Caucasian Shepherd มันคือสิง
ครับผม Caucasian เดี๋ยว
สิงโต
เลี้ยว
Caucasian Shepherd ตัวนี้ก็ลูกแชมป์เลยมาจากนอกนำเข้า
เลี้ยว ครับผม
import
พ่อก็ร้อยกว่าโลนะ
มาแล้วนะครับเพื่อนรักสัตว์เอยนะครับวันนี้ผมจะพามารู้จักกับคนที่เป็นคนไทยคนแรกนะฮะที่นำบางแก้วสุนัขไทยนะฮะไปประกวดแล้วได้แชมป์ระดับโลกมาเลยจริงๆแล้วเราอยากจะมาเจอสุนัขบางแก้วนานมากแล้วนะฮะแต่แบบหาสรรหาดูว่ามันจะอันไหนที่น่าสนใจวันนี้นะฮะเราอยู่กับเฮียตุนะฮะประธานชมรมสุนัขไทยหลังอานและรองนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยหรือ เอฟ ซี ไอ ครับพี่สวัสดีฮะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่เฮียตุ
ครับผม
เฮียตุเรียกพี่ตุได้ไหม
ได้ครับได้ครับตามสบายครับผม
ได้นะครับพี่ พี่ตุพี่เป็นคนไทยคนแรกที่นำสุนัขบางแก้ว
ครับ
ไปประกวดระดับโลกมันมีเหรอฮะแบบแบบแบบหมาไทยที่แบบไปประกวดระดับโลก
มีครับเพราะว่าไทยบางแก้วนี่เป็นสุนัขที่ได้เข้าไป เอฟ ซี ไอ แล้วครับก็ได้ได้ไปประกวด
อืม ครับ
ครับผมเราก็นึกชอบอยู่แล้วแล้วก็การแข่งขันเก็บคะแนนในประเทศไทยของเราได้อันดับหนึ่งก็เลยได้ไปประกวดต่อ
อ๋อ
ครับผม
คือแข่งขันในประเทศไทยก่อน
ครับแข่งก่อนเก็บคะแนนครับผมได้ครับ
แล้วก็ได้ไประดับโลก ครับผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยรู้ว่าลักษณะอะไรถึงได้แชมป์ระดับโลกทำไมถึงสนใจสุนัขพันธุ์นี้ฮะ
ผมชอบทุกๆสายพันธุ์นะสุนัขก็ผมก็เลี้ยงมาเยอะแต่ว่าอันนี้มันเลี้ยงแล้วมันมีความซื่อสัตย์แล้วมันรักเจ้าของมันเชื่องมันสุนัขไทยลังอานนะครับ
อืม ครับ
มันรักเจ้าของมาก
อืม
ครับ
มันดุไหมมันดุไหม
ดุไหมเนี่ยเรื่องสุนัขดุไหมผมว่าอยู่ที่คนเลี้ยง
อืม
ทุกสายพันธุ์นะครับเซนต์บาร์นาร์ดนี่เป็นหมานักบุญที่ช่วยคนตกหิมะเลย
อืม
เลี้ยงให้มันดุมันก็กัดนะดู
ครับผม
แต่ ผมมันเป็นหมานักบุญแท้ๆที่ชื่อเสียงของเขา
เออเซนนะเซนเบอร์นาร์ด
ครับ อ่าครับเซนต์บาร์นาร์ดครับผม
เออ นักบุญซะแล้วแต่ก็
ก็ยังกัด
ครับผม
<laughs> ครับอยู่ที่คนเลี้ยงอะครับ
ฮะอยู่ที่คือถ้าเลี้ยงแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้น
อ่าใช่ครับ
ถ้าไม่รู้วิธีเลี้ยงก็จะดุก็จะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ใช่
คราวนี้เราวันที่เราประกวดชนะเนี่ยหมาตัวน้องหมาน้องน้องบางแก้วตัวนั้นชื่ออะไรฮะ
ครับ ฮีโร่ครับฮีโร่
ฮีโร่
ครับ
หมาไทยชื่อฝรั่งด้วยฮีโร่
ครับ
<laughs> ทำไมถึงถึงถึงชนะในประเทศไทยก่อนอ่ะ
มีความสวยในตัวเขาอะครับเพราะว่าประกวดเราไม่ได้มีของเราคนเดียวก็ประกวดกันที่เลี้ยงกันเพื่อนฝูงเยอะแยะก็ประกวดกันก็มีแพ้มีชนะผัดกันไปผัดกันมาแต่ณเวลานั้นพอดีมีการเก็บคะแนนไม่จะส่งสุนัขไทยประจำชาติเนี่ยไป
อืม อืม ครับ
ประกวดสุนัขโลกก็เก็บคะแนนได้ชนะก็เลยได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด
อืม ครับ
ครับผม
มันมีเชื้อสายของเขาไหมฮะ
มีครับมีลูกอยู่มีลูกเจ้าฮีโร่อยู่อ่าอ่าได้ครับได้ครับ
นะเชิญเชิญเชิญ ชิญเชิญนิดนึงได้ไหมฮะ อ่านี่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 
มามา บาซะบาซะ
อ่านี่คืออ่า
มาบาซะ ครับ
นี่ลูกน้องฮีโร่ชื่ออะไรฮะ
อ่าบาซ่าครับ
บาซ่า
ครับ
โหงามมากพี่ งามมากๆดูดิเชื่องมากเลยอ่ะสวยงาม
<laughs> นี่เด็กเด็กเลี้ยงอ้วนไว้หน่อยครับนี่ก็จบ Thailand Champion แล้วครับ
ครับได้แชมป์มาเหมือนกัน
ครับได้แชมป์เหมือนกัน
นะฮะเอาตรงๆนะ ดูไม่ออกว่า <laughs> บางแก้วอ่ะเอาตรงๆคำว่าบางแก้ว
เป็นบางแก้ว ครับผม ครับ
ไม่ค่อยมีแบบนี้
ก็ถึงบอกว่าเลี้ยงอยู่ที่การเลี้ยง
ครับ
นี่อยู่แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตอนนี้สี่ห้าขวบแล้ว
ดูดูสิเขา
ครับ
เขาเขาเขาพออยู่กับพี่เขาจะตาแบบน้อง
อาซา ครับก็จะเนี่ยเขาจะอ้อนนะถึงบอกเนี่ยเนี่ยดูเขาจะอ้อนเขาจะอย่างเงี้ย
น้องเขาจะตา ใช่ไหมฮะ อืม
มีความผูกพันเขารักเจ้าของเนี่ยครับที่ผมชอบคือเลี้ยงสุนัขแล้วไม่ก้าวร้าวครับ
ครับ เราเลี้ยงยากไหมฮะกับกับการที่ต้องเลี้ยงแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้อ่ะคนคนเลี้ยงคนเลี้ยงบางแก้ว
ไม่ยากนะขอให้ เขาก็อยากจะให้เราเล่นกับเขาอะ
อืม
เล่นกับเขาให้เยอะมีความใกล้ชิดความอบอุ่นก็เจอแล้วก็จะวิ่งมาหาแล้ว
อืม อ
เนี่ยืครับ
มอืมอืมอืมบาซ่าเดินให้ดูหน่อยลูกบาซ่า
ครับ ทราบมา มา
อ่าเดิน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 
อ่ะไป
แล้วอย่างอันนี้เสร็จแล้วเลี้ยงอย่างอื่นบ้างไหมฮะ
มีครับมีก็มีไทยหลังอานมีอะไรครับแล้วก็สุนัขพันธุ์ใหญ่อะไรเนี่ยก็เลี้ยง
ไอ้ยะ
ครับผม
ไทยหลังอานขอดูหน่อยได้ไหมไทยหลังอานอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค สักตัวหนึ่งมานี่มานี่มานี่เอ้
ได้เลย ครับครับได้เลยได้เลย
ย เห็นมันคึกมากเลยนะฮะ
<laughs> ตอนนี้ก็เพิ่งได้
นี่
Reserve Puppy Show มาในรุ่น puppy ในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดเดือน
โอ้โหเขาคึกมาก
สิบห้าเดือนครับ
สวยสวยมากนะฮะ
วันน้อง
เฮ้ย
เฮ้นิ่งนิ่ง แมว
อ
นิ่งฮะแล้วแมวลูก
ืม อืมเฮ้ยเขาเชื่องมากนะเขาไม่แง่งใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs> ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่แง่งแต่เขาจ้องผมนะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเล่นได้เล่นได้
ไม่แง่งนะ <laughs> ความอธิบายความสวยงามของหมาไทยหลังอานตัวนี้หน่อย
ตัวนี้ผมว่ามันเป็นสุนัขตัวเมียที่หน้าหวานแล้วก็ body ก็ได้ไซส์ของเขาอะครับในลักษณะของสุนัขพันธุ์เพศเมีย
อืม อืม อ่านี่ เอกลักษณ์ของมันคือข้างหลังมันเลย
ครับ มีหลังมีอานอานมีหลายชนิดครับอานมีหลายชนิด
อ่า อืมนิ่งนิ่งนี่นี่ก็คือคนคน
ครับใน handler คือมือจูงอาชีพ
มือจูงอาชีพอยู่แล้วนะฮะพี่พี่อธิบายความสวยงามของมันหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ลักษณะของเขาก็คืออานนะครับ มาขั้นอันแรกอานสวยตัวนี้
เออ อืม อืม
อานสวยแล้วก็ไหล่ดีแล้วก็หลังตรง
ครับ
หางก็จะดาบครับแต่ว่าก็คือ
อืม
ถ้าปกติตอนประกวดอ่ะจะมีของรอเขา
มีกี่ตัวพี่
หางก็จะประมาณนี้
ก็ไปอยู่ร่วมสิบตัวครับ
สิบตัวเลยแต่ตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ร่วมสิบตัว
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรจ๊ะ
วาน
ชื่อว่า
ชื่อวัน
วานเก่งมากลูกนอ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 
ว่า อืม
ละละละ
นี่ อยู่
อืม
ละละไม่เกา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 ะ
เฉยๆลูก
นี่อายุกี่ขวบครับเนี่ย
อันนี้สิบเดือนเองครับ
สิบเดือนนะฮะ
ครับนี่ลูกหมาเพิ่งโตขึ้นมา
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้วจะ
ครับ
ได้ได้ได้ส่งไประดับโลกอีกไหม
มีโอกาสครับตัวนี้ครับ
ตัวตัวนี้ถือว่ามีโอกาสนะ
ครับมีโอกาสมีโอกาส
ที่สำคัญเลย อะไรคือส่วนสำคัญของหมาไทยหลังอาน
ก็มีคอ หลังอานที่หลังๆนะครับหน้าตาแล้วก็ body มันได้หางดาบครับ
ครับ
หมาไทยก็หลังอานอยู่แล้วครับ
อืม อืมขออนุญาตถามราคามันหน่อย
ราคาอยู่ที่ความพอใจเลยที่ความพอใจ
อยู่ที่ใจ <laughs> มีคนมาซื้อพี่พี่ขายเท่าไหร่
กับอย่างนี้ผมต้องขายเป็นหลักแสนหลักแสนอยู่แล้ว
อืม
ค่าประกวดค่าใช้จ่ายกว่าจะให้เลิกกว่าจะเลี้ยงมาถึงสิบเดือนนี่ก็ต้องหมดไปหลายแสนเนาะใช่
อืม แต่ผมเชื่อว่าพี่ไม่ขาย <laughs> ขายไหมถามจริง
<laughs> ครับ ไม่ให้ขายครับ
ไม่ขายอะนะพอมันเลี้ยงมัน
กับเลี้ยงแล้วผูกพัน
มันไม่ ครับ
เลี้ยงแล้วผูกพันไม่ได้ขายครับ
อ่า ส่วนใหญ่เขาซื้อจากลูกประมาณอายุประมาณกี่เดือนนะฮะ
ประมาณสองเดือนสองเดือนกว่า
สองเดือนขึ้นไป
ครับสองเดือนขึ้นไปพอเล็กเกินไปก็ดูไม่รู้เรื่องครับมันเล็กเกิน
อืม ครับ อืม
ครับ
นะฮะพี่แล้วต่อจากนี้พี่คิดว่าพี่อยากเลี้ยง
ผมอยากเลี้ยงบัวโบครับมันตัวใหญ่ดีครับเวลานี้หมาใหญ่เพราะว่ามีคอแคเชียมมีอะไรอยู่แล้ว
อันเดียวกับบ่อบัวป่ะไอ้ที่ผมเรียกบ่อบัวไอ้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วเรียกว่าอะไรนะ
เบอร์บัว
เบอร์บัว
เบอร์บัวบัวบัว
เบอร์บัวใช่ไหม
บัวบัวแดง
ไม่น่าเชื่อแบบไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเชิญพี่บีฮะพี่บีฮะเผอิญจริงๆเอา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ตรงๆนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เอาตรงๆนะเผอิญจริงท่านผู้ชมนะพอดีเนี่ยเฮียเขาก็อยากเลี้ยงหมาที่แบบว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็น
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่อบัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมกับการที่จะเลี้ยงบ่อบัว
ก็คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยกับเฮียตุหรือเรียกป๋าตุอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ก็รู้จักกันมาค่อนข้างพอสมควรแล้วก็เป็นคอเดียวที่ชอบสุนัขใหญ่เหมือนกันน่ะนะคะ
ครับ อืม
แกก็สะสมมาตั้งแต่คอเคเชียนอาเอ่อเซ็นทรัลเอเชียอะไรก็มีแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่
ครับ
ทีนี้มาหลงรักบ่อบัว เพราะคำว่าบ่อบัวของคุณหอยเลยเนี่ย <laughs> คนเรียกตามกันเยอะ
คนเรียกตามกันเยอะเหมือนกันนะบ่อบัวมันเรียกง่าย
ก็
ใช่
ทำไมถึงถึงรู้สึกว่าอยากอยากจะเลี้ยงไอ้ตัวบ่อบัวเนี่ย
ผมว่ามันเป็นสุนัขที่พันธุ์ใหญ่อะที่มันดูแล้วบึกบึนมันน่าเกรงขามน่าเล่นอะน่าเลี้ยงแล้วมันมันครับ
ไหวเหรอเราเราไหวไหม
ไหวครับไหวครับ
เราไหวไหมล่ะแล้ว ผมก็เคยเจอ
ถ้าสุนัขที่ไม่ก้าวร้าวไหว
เคย เคยปะทะกับเขามาแล้ว
ไม่ตัวใหญ่ๆนะถ้าเป็นสุนัขที่ไม่ก้าวร้าวนี่เราเรียกเขาหยุดเขาก็หยุด
ใช
เหร่อ
เขาไม่ได้จะกระเช่าเขาคากลากเราหัวที่หัวตำไม่ใช่นะครับ
ใช่ ใช่
อืม
บางท่านก็กลัวอุ้ยตัวใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
อ่า
ครับ
มันดูน่ารักเท่าหมาเล็กเลย
<laughs> ครับ
มันดูน่ารักใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ได้มายัง
อย่างใกล้แล้วล่ะเร็วๆนี้
นี่ได้หรือยัง
กำลังค่ะกำลังกำลัง
กำลัง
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 ใช่ไหม
ครับ
เจรจาค่ะอย่างถ้ามา
อืม
ครับ
ที่นี่คือต้องแบบตัวระดับ top top ค่ะ เพราะที่นี่อะไรเขาต้อง top อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้าสมมติคนเนี่ย
ค่ะ
แบบเฮียเนี่ยเขาอยากเลี้ยงบ่อบัว
ค่ะค่ะ อ่า
พี่มีอะไรแนะนำสำหรับคนที่แบบบางทีมันเปลี่ยนภาพกับการที่อยากให้ไปเจอจังเลย
อ่าค่ะค่ะ ก็ต้องต ต้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่างที่เราพูดเคยพูดซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งว่าบ่อบัวนะคะของคุณหอยเนี่ยนะคะ
อ่า อ่า
เรียกกันง่าย ๆ ภาษาไทยคือเป็นสุนัขใหญ่นะคะ แต่ว่าแข็งแรงแต่ขนสั้น
อืม
นะคะแล้วก็ไม่มีน้ำลายตัวไม่เหม็น
อืม อืม
แล้วใหญ่ใหญ่ด้วยกล้ามเนื้อ
อืม
ไม่ได้ใหญ่ด้วยไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันตอบโจทย์กับบ้านเราได้ดี ในฐานะพี่ก็เออชอบหมาใหญ่มาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
อืม อืม
จนปัจจุบันเลี้ยงมาทุกพันธุ์แต่พอมาเจอบ่อบัวเนี่ยเฮ้ยมันใช่เลย
อืม ครับ
มันตอบโจทย์ได้เลย
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็แล้วมีเสน่ห์ที่ว่าโอเคสามารถปกป้องทรัพย์สินเราได้นะคะ
อืมไม่ได้เป็นมิตรกับมิจฉาชีพ
แล้วก็ ไม่ไม่จูงมิจฉาชีพเข้าบ้าน
บางพันบางพันคนเขาก็ใจผิดว่าเอ้ยตัวใหญ่เว้ย
<laughs> ใช่
บางบางบางพันเขาก็เป็นมิตรกับคนทั่วไป
ใช่ ใหญ่แต่ไม่ไร้สาระ
อืม
อ่า แล้วก็ไม่กระชากนะคะไม่ลาก
อืม อืมแล้วจริงๆแล้วคนคนนิสัยแบบไหน
นะคะ ได้ทุกคน
จะจะ จริงป่ะ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะมองภาพแบบคุณหอยว่า คือมองภาพหมาใหญ่ เฮ้ยน่ากลัวต้องลากเราแน่ๆเลย
อืม
ต้องน้ำลายต้องมีที่ให้เขากว้างๆ
อืม
ต้องบ้าพลัง
อืม อืม
ไม่ค่ะสำหรับบ่อบัวนี่เป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็ตัวใหญ่แต่ไม่ต้องการพื้นที่เยอะเป็นหมาที่กล้ามเนื้อแข็งแรงอะนะคะ
อืม ครับ อืมคิดว่าจะเลี้ยงไปเพราะว่าของพี่เขาระดับนำเข้าทุกตัวเลยนะ
ใช่ใช่ก็สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นำเข้า
สุดอยู่แล้วหมาที่เขานำเข้ามาแต่ละตัวนี่สุดของผมมีเข้ามาอยู่สามสี่ตัว
สุดอยู่แล้ว อืมพันอะไร
ก็มาจากเอเชียเนี่ยครับคอเคเชียนกับเซนทรัลเอเชียคอเคเชียนครับผม
พันอะไรฮะ Caucasian มีคอห่านไหมคอคอห่านไม่มีเอามีแต่ Caucasian Shepherd
ไม่มีไม่มี ครับผมคอเคเชียนครับผม
ไหนดู อุ้ยเนี่ยมัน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 ไม่ได้น้องหมาแล้วพี่
ครับ ครับ
Caucasian Shepherd นะฮะ
ค่ะ
เลี้ยว
มันคือ
ค่ะ
เลี้ยว
มันคือสิง
เลี้ยวมาเนี่ยเลี้ยว
สิงโต
Caucasian Shepherd ตัวนี้ก็ลูกแชมป์เลยมาจากนอกนำเข้า
เลี้ยว ครับผม
import มา
พ่อก็ร้อยกว่าโลนะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยว
Caucasian Shepherd นิสัยอะไรยังไงมันเป็นยังไงพี่
ไงลูก ไง
คือ Caucasian Shepherd ก็เป็นสุนัข guard dog เช่นกันนะคะ
เป็นไง เลี้ยวเป็นไง
อืม
แล้วก็มีความฉลาด
อืม
เป็นไงลูก
เฉลียวตัวใหญ่นะคะ เป็นสุนัขที่ไม่อ้วนเช่นกัน
น่ารัก
เป็นกล้ามเนื้อ
อืม
แล้วก็ขนยาว แต่นิดนึงคือที่อาจจะบางคนในคนไทยเราอาจจะแบบว่า
ครับ
มองเอ๊ะยังสะดุดนิดนึงเพราะเป็นสุนัขขนยาว
อืม
ใช่ต่างจากบ่อบัวนิดนึง
ครับ
คือบ่อบัวเนี่ยจะขนสั้น เพราะฉะนั้นการตอบโจทย์ก็เลยบ่อบัวตอนนี้นิยมมากและดีกว่า
เลี้ยว
ทำไมพี่ถึงชอบพันธุ์นี้ Caucasian
ใหญ่ฮะชอบความใหญ่ตอนนี้มาเจอบ่อบัวก็ใหญ่กว่านี้อีกก็อยากจะได้บ่อบัวอีก
พี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงไอ้นี่เลยแล้วกันเอ่อสิงโต
ครับ
นะคือความพี่คือชอบความใหญ่ของมันละ
ครับ ครับ
แล้วมันจะเลี้ยงยากนะมันมันขนยาวนะ
นี่เป็นหมาขนเนี่ยครับที่ผมบอกนี่ขนาดอยู่แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ตอนนี้
ยัง
อืม
กำลังจะผัดขนด้วย
ผัดขนเนี่ยนี่ นี่ถ่ายขนอยู่
จริงๆแล้วมันจะฟูกว่านี้
จังหวัด ครับฟูกว่านี้
นี่คือผัดขนอยู่
ครับผมนี่ถ่ายขนอยู่ครับ
อืม
Caucasian ถ้ามันไม่ใหญ่ก็ไม่สวย
ครับ
หน้าแหลมก็ไม่สวย ตัวนี้ต้องหน้าประมาณอย่างนี้แล้วตัวตันๆนะคะ
อืม อืม
ค่ะ ตัวนี้ประกวดได้รางวัล Best Puppy มาจากเมืองนอกแล้วนะคะมาเข้ามาไทยพร้อมถ้วยรางวัลเลย
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
พี่ก็สอยมาพร้อมถ้วยรางวัลเลย
ครับผมใช่ครับ
บอกแล้วที่นี่เขาต้องสุดค่ะ
เออเออ
อะไรก็ต้องสุด
ต้องใช้พื้นที่ไหมพี่
ไม่ต้องเหมือนกันค่ะ พวกนี้คือพี่เนี่ยชอบสุนัขพันธุ์ใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพี่ก็ทราบดีว่ากรุงเทพเราคนไทยเราเนี่ยที่พื้นที่ไม่ได้แบบ เลี้ยงกว้างๆและอากาศไม่ได้อย่างเมืองนอกใช่ไหมคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเลือกพันธุ์ที่ใหญ่แต่ไม่จำเป็นต้องพื้นที่เยอะมากมาย
ไม่ สำคัญเพราะบางทีเราไม่ได้มีพื้นที่
ใช่ ไม่ใช่เลี้ยงหมาตัวต้องมีบ้านไร่หนึ่งอย่างนั้นก็
ไม่จำเป็น
จบแล้วไม่จำเป็นค่ะก็บ้านบ้านเดี่ยวธรรมดาก็อยู่ได้แล้วค่ะ
อืม ครับผม
นะคะ
อืม
ค่ะ
นะฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะถ้าชอบกด
<laughs>
subscribe นะครับแล้วก็ notification ด้วยและนี่คือบุคคลที่เป็นบุคคลในตำนานแล้วกันนะครับที่เคยพาน้องบางแก้วของเรานะไปเป็นแชมป์โลกมาแล้ว
ใช่
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ผมครับ
และขอให้พี่เลี้ยงสัตว์ต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ตามความชอบลองสัตว์ใหญ่ถ้าใครสนใจน้องหมานะไม่ว่าจะเป็นมีตอนนี้มีอะไรบ้างฮะพี่
<laughs> พี่เหรอคะ ตอนนี้ที่เอเชียบิ๊กด็อกเราก็จะมีแต่บ่อบัวเยอะนะคะแล้วก็มีเคนคอโซ
อ่า อืม
นะคะค่ะ
แต่เห็นบอกได้ไปไปแอฟริกาจะไปทำอะไรนะพี่
ก็เดี๋ยวว่าจะเอ่อไปดูงานประกวดนะคะที่เซาท์แอฟริกาค่ะ
ครับ ครับ
ของปีนี้นะคะ
เพื่อที่จะ
มาพัฒนาของเราต่อไปให้ดียิ่งขึ้น
อืมนะครับรับรองคุณภาพพี่พี่เขาบอกแล้วว่ารับรองรับประกัน
นะคะ ใช่ ใช่ <laughs>
ครับ
ที่ท่านที่นี่
ไม่ดีเอเชียไม่เอาเข้ามา
นี
ลก่บ้าน
โอ้โหเป็นคอนเซปต์ได้เลยนะครับขอบคุณมาก
<laughs> ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ